สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ใน map เรอยู่ใน map Redcliff City นะครับ ซึ่งเป็น map ที่คล้ายๆกับ Brookhaven มาก ซึ่ง วันนี้เราจะไปหาบ้านอุฟกัน ลองมาดูที่หน้าต่างสิ มีใครอยู่
<laughs>
ทำไมอุฟต้องมาเกาะหน้าต่างตรงนี้
อันนี้บ้านของอุ๊ฟเหรอครับ
ใช่ครับ
อืม สีเหลืองถูกต้อง บ้านของกริมนะครับ
บ้านของนี่ เดี๋ยวก่อน มีป้ายตรงนี้ด้วย ต้องใช้กราฟิก ต่ำต่ำนิดนึง
ฮะ
ใช้กราฟิกสูงไปมันจะมองไม่เห็นป้าย นี่
อ๋อ
นี่คือป้ายให้ปาร์ตี้ครับ
<laughs>
ถ้าเกิดลดกราฟิกต่ำลงมาจะเห็นป้ายครับ
ฮะ ทำไมอย่างนั้นล่ะ
คือกราฟิกสูงไปอาจจะ error ไป
อ๋อ
นี่คือปาร์ตี้ครับ เข้าไปในบ้านเร็ว
เปิดเลย
เดินชนไปได้เลย
อ่า บ้านสวยครับ
เออลอง ให้คุณลองออกจากบ้านก่อน มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ลองออกจากบ้านก่อน มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
อะไรเหรอครับ
ดูที่หน้าต่าง เออเขาหายไป
หายไปไหนครับ
ไม่รู้ ลองเข้าบ้านก่อน จะมี jump scare มาแน่เลยต้อง first person โอเค
อือหือ
อะไรขึ้นมาเมื่อกี้
ไม่รู้ครับ <laughs>
เดี๋ยวก่อน ใครอยู่ตรงนี้
เออ เออ
jump scare มาแน่นอน
คุณเป็นใครครับเนี่ย อย่ามา อย่า อย่าทำผมนะ อย่าสับผม ผมอยากเป็นลูกชิ้นไหม ร้อนร้อนร้อน <laughs> โหดไปไหมคุณ ไม่ ช่วยด้วย หืม
มีระเบิด
มีระเบิดอีก โอ้อะเออ ไม่ตายแฮะ อ้าว อะ โอ้ทำไมระเบิดเยอะจัง
Happy Oof Day
เออ เออ กินเค้กผมกินเค้ก แบ่งผมด้วยอ้า โหดมากอ่ะ อ่า ฮะ
เป็นลม
<laughs>
เมื่อกี้เป็นลมเหรอครับ
อืมเป็นลมผมโดนทำร้าย
<laughs>
ผมฝันร้ายมากเลยเมื่อกี้นี้
โอเค ต้องมาบ้านอุ๊ฟใหม่ครับ ใครมาที่หน้าต่าง
อืม
ดูชื่ออุ๊ฟนะ อุ๊ฟคือเขียนว่า คือชื่อว่าอุ๊ฟ แต่นามสกุลคือเดท
ทำไมต้องเดทอะครับ
เพราะว่าเสียงอุ๊ฟคือเสียงตายของ Roblox
อ้าว เออ
เข้าบ้านก่อนไหม
ทำเลย อืม
ล็อกบ้าน ตอนนี้คุณไม่สามารถออกจากบ้านได้เพราะว่าอุ๊ฟล็อกบ้านแล้ว เดี๋ยวก่อนออกจากบ้านได้อยู่ ลองล็อกอีกทีสิ ออกไปไม่ได้แล้วครับ คุณ คุณถูกขังโดยอุ๊ฟ
ไม่จะขังผมทำไม
ต้องระวังอุ๊ฟที่อยู่ในห้องหนึ่ง
ไม่ ผมจะไปหากุญแจที่ไหน
กุญแจเหรอครับ
มีไหมกุญแจ
ดูเหมือนที่นี่จะไม่มีกุญแจมั้ง
มีกุญแจไหม
ไม่มีกุญแจมั้ง อืม ไม่น่าจะมีกุญแจนะแมปนี้ มันไม่มีเวลากินไอศครีมนะที่นี่
<laughs>
คุณต้องเอาตัวรอดในบ้านอุฟให้ได้
อืม
ระวังประตูที่มีอุฟด้วยล่ะ
เฮ้อ อาบน้ำ <laughs> สบาย
ไม่มีเวลาอาบน้ำ
คุณไม่เห็นผมหรอกผมแอบอยู่ อยู่ในนี้ปลอดภัยแน่นอน จึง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 
คุณคุณเห็นอะไรในนอกประตูไหม
ไม่ ไม่ อย่าอย่าหนีหนีหนี หนีไปแล้ว เออ ไม่ หลบทันหลบทันเออ อืม ช่วยด้วยช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
คำเตือนทางออก เปิดแล้ว
อืม
ทางออกเปิดแล้ว ทางออกเปิดแล้ว ต้องไปประตูทางเข้าบ้าน
หลงอ่ะ เอ้ยออกได้แล้ว
ทีหลังอย่าเข้ามาในบ้านอีกนี้อีกนะ
ไม่ ผมแค่มาเที่ยวไม่ได้นะครับ เมืองนี้โล่งจัง
ก็มันเป็นเซิร์ฟ วี ไอ พี ก็เลยไม่มีคน มีบ้านด้วย
ใช่ผมด้วย ขอผมหลังเล็กๆผมขี้เกียจถูบ้าน
โอเค ตอนนี้คุณต้องมาสร้างรถครับ โอเค คุณสปอนรถมาแล้วครับ
อืมอืมอืม
ต่อไปคุณก็ต้องขับ
นี่รถหัดขับใช่ไหมครับ
โอเค
อืม
ให้คุณเปิด ให้คุณเปิดที่จอดรถ โอเค เข้าไป แล้วก็ ปิดนะครับ โอเค คุณมีรถแล้ว แต่ผมก็มีรถเหมือนกัน
ไหนครับ
นี่คือรถของผมต้องมาทาสีก่อน
เท่มากไปเลยแท็กซี่
นี่คือรถของอุ๊ฟ รถรถของอุ๊ฟคือสีเหลือง
<laughs> เท่จริง
บ้านนี้ไม่มีที่จอดรถแฮะ อ๋อมันปิดที่จอดรถไม่ได้
อืม
ต้อง เดี๋ยวก่อน เปิดไฟทำไม ปิดไฟก่อน โอเค จอดรถ มาจอดรถในบ้านแล้ว โอเค ให้คุณเล่นต่อเลยครับ
ครับรถคุณนะครับ
เปิดม่าน
อืม
อ่ะ ให้คุณมาสำรวจบ้านอุ๊ฟก่อนว่ามีอะไรบ้าง
สำรวจข้างในข้างนอกครับ
ข้างนอกว่ามีอะไร
บ้านก็จะมีต้นไม้ของคุณเนี่ย มีอะไรอีก
โอเค ผมจะ teleport ไปบ้านของคุณของผมครับ
ครับ
โอเค กด กด นี่เหรอครับ ผมไม่รู้อ่ะ
อ่า
กดตรงไหน
รอสิครับ
อืม น่าจะกดตรง เอ้ย เพื่อ เดี๋ยวก่อน
อือฮึ
เจอบ้านผมแล้ว นี่คือรถของผม รถยี่ห้อฟอร์ด
เท่เลยครับ
แต่ผมต้องมาดูดูหน้าต่างก่อนว่าผมยังอยู่อีกไหม ยังอยู่อีก อื้อหือให้คุณเข้ามาในบ้านก่อนได้ไหม
ได้ครับ
ปิดม่านซะ โอเค ให้คุณระวังผมก่อนที่ ก่อนที่ผมจะหาคุณเจอ
อืม ไม่
คุณ ผมกำลังสับ
ไม่
คอคุณ
อย่าทำผมเลยครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหดหด
โอเค รอบนี้นี้เนี่ย โอเค รอบนี้ผมจะไม่
อืม
ให้ทำอะไรคุณแล้วนะ ผมจะไม่ทำร้ายคุณแล้วนะ รอบนี้
ครับ ขอบคุณครับ
สุขสันต์วันเกิด Happy Oof Day
ครับ มีอะไรกินบ้างครับวันเกิด
เค้ก
ขอบคุณครับ
กด yes
อึ๊บ ว้าวได้เค้กจริงๆด้วย ขอบคุณครับ เค้กอร่อยมากครับ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ขึ้นเลยเต็มเลย
ไม่รู้
อ่ะ
ผมสับคุณไปด้วย คุณก็กินเค้กไปด้วย
หม่อมไม่
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ
<laughs>
สวัสดีครับ บ๊ายบา
บ๊ายบายอ่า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 อย่ากินผม
ย
อย่าหันผมอ่า อ่าอ่าอ่า
เมื่อกี้คุณยังจำสิ่งที่
อ๋อ
ผม สับคุณได้หรือเปล่า
ไม่ได้ครับ ผมเกิดใหม่ผมลืมแล้ว
ลืมหมดทุกอย่างเลยใช่ไหม
กำลังสนุกเลย
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ